คุณผู้ชมครับในช่วงของเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 19 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่รัฐบาลไทยได้มีคำขอต่อรัฐบาลอินเดียในการขออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอัครสาวกนะครับมาประดิษฐานที่ประเทศไทยนะครับเป็นการชั่วคราวก็เป็นส่วนหนึ่งในโอกาสที่ร่วมกันเฉลิมฉลองนะครับพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อพลังศรัทธาของประชาชน 2 ภูมิภาคจากลุ่มแม่น้ำโขงก็คือสาธารณรัฐอันอินเดียนะครับถิ่นกำเนิดของพระพุทธศาสนาสู่ลุ่มแม่น้ำโขงก็คือไทยกัมพูชาเมียนมาลาวและก็เวียดนามครับซึ่งก็ถือว่าเป็นดินแดนพระพุทธศาสนานะครับที่มีการประดิษฐานอย่างมั่นคงติดตามรายละเอียดได้จากรายงานครับ รัฐบาลได้จัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวในประเทศไทยตามโครงการธรรมยาตราพระบรมสารีริกธาตุจากมหานทีคงคาสู่ลุ่มน้ำโขงจากอินเดียซึ่งเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสาธารณรัฐอินเดียและประเทศไทยผ่านมิติทางศาสนาและวัฒนธรรมและได้เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสริมสิริมงคลให้กับพุทธศาสนิกชนที่เข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึง 19 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาทั้งนี้บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงและก็ได้มีการอัญเชิญไปประดิษฐานส่วนภูมิภาคใน 3 จังหวัดให้กับประชาชนได้สักการะบูชาที่ภาคเหนือระหว่างวันที่ 5 ถึง 8 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาที่หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 มีนาคม 2567 ณ วัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานีและภาคใต้ระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 มีนาคม 2567 ณ วัดมหาธาตุวชิระมงคลจังหวัดกระบี่โดยในทุกวันตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปจะจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสริมสิริมงคลให้กับพุทธศาสนิกชนที่เข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกโดยแต่ละพื้นที่จะมีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตามอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่อย่างยิ่งใหญ่
ที่เป็นความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศนะครับ เนื่องจากว่าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่านะครับของประเทศอินเดียนะครับ แล้วก็ แล้วมันยังไม่เคยนำเสด็จออกนอกประเทศมาพร้อมกันทั้งสามพระองค์นะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกจริงๆในรอบ 2,561 ปีทีเดียวนะครับ ซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีที่พี่น้องประชาชนจะได้มาสักการะ
และด้วยพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศกว่า 7 ล้านคน ที่ได้มีโอกาสเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ นับเป็นสิริมงคลของชีวิตอย่างยิ่ง ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ใกล้ชิดพระพุทธองค์ และก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่สำคัญได้นำคำสอนของพระศาสดามาปฏิบัติเพื่อให้มีความเข้าใจและเข้าถึงธรรมะจนได้สามารถยกระดับจิตใจให้ทุกคนในแผ่นดินลุ่มน้ำโขงได้มีความสุขกับการใช้ชีวิตโดยไม่เบียดเบียนกัน รู้จักคำว่าอภัยและรับรู้ลมหายใจให้ได้มากที่สุด เพื่อสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงธรรมะให้เกิดขึ้น สืบทอดความรักความสามัคคีและสร้างสันติสุขโดยธรรมให้เกิดขึ้น
ก็ต้องขอบคุณ ทางประเทศอินเดีย แล้วก็ขอบคุณทางประเทศไทยที่ร่วมมือร่วมใจให้พวกเราประชากรชาวไทยได้มีบุญได้มีกุศลปลื้ม ปิติมากค่ะ
ไม่คิดว่าจะโชคดีมากมากมากๆขนาดนี้ค่ะ
มันมีความรู้สึกว่ามันดีมากเลยมันสบายใจมันมีความสุข ความสุขมากเลย
คิดว่าชาตินี้เราจะได้แบบใกล้ชิดขนาดนี้
ใช่ คือไม่คิดว่าจะได้ใกล้ชิดขนาดนี้ แต่ว่าเป็นบุญกุศลที่ว่าจะยายนี่ได้เข้าไปถึง และได้ไปกราบ และได้เข้าไปอยู่ข้างหน้าเลย
ดีมากมากภูมิใจแล้วก็ดีใจว่าที่เราได้เกิดมาอยู่ใน ศาสนาพุทธได้นับถือศาสนาพุทธ คิดว่าเกิดชาติหนึ่งชาติใดขอให้ได้พบพระพุทธศาสนาอีกค่ะ
นอกจากนี้ครับชาวอินเดียที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยได้กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในการมีส่วนร่วมทางธุรกิจการเมืองการศึกษาและวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอีกทั้งยังเป็นจุดหมายสำคัญทางประวัติศาสตร์ในการสร้างความสัมพันธ์ทวิภาคีอินเดียไทยงานมหามงคลนี้ที่เกิดขึ้นจากความสามัคคีของทุกฝ่ายในการเชื่อมต่อพลังศรัทธาของประชาชนสองภูมิภาคจากลุ่มน้ำคงคาคือสาธารณรัฐอินเดียถิ่นกำเนิดพระพุทธศาสนาสู่ลุ่มน้ำโขงคือไทยกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามซึ่งเป็นดินแดนพระพุทธศาสนาประดิษฐานอยู่อย่างมั่นคงโดยมีต้นทางคือสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ที่ได้จัดโครงการธรรมยาตราพระบรมสารีริกธาตุมหานาทีคงคาลุ่มน้ำโขงขึ้นในครั้งนี้ ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากวัดมหาธาตุวชิระมงคลจังหวัดกระบี่